เที่จะได้เอะกมีแบเขาสูงหน่นมีพี่น้องถามมาหลายคือพวกผ้าไม่เท่ากันเะหมอกาบลูกหลานเพิ่งท้าไปเนาะท้าไปแล้วแต่ว่าหมอส่งส่งท้าไปคนณชงกั๊าคุณให้เมือปวอยู่เพื่อนเมื่อหลักะคือว่ามังเปนก็คือพีน้องคือแบบหมอนหมอหักแล้วเนาะรคนาะไพีเอกซฟหรือว่า มะเร่งดูอ่ฝั่งไทยเพา่รียกอนฝั่งนอะไรไปเนามะเร็งเนาะมะเร็งคินซี่มะเร็งระยะสุดท้ายพี่น้องแนนเป็นสบายดีจ้าพี่น้องบอสกุลทุกคนวันนี้บากุงซามมงกาได้เอาเครื่องมาให้เมทาวกิสบายดีจ้า

มมันี้นะเรากินนมดีนะ่าสีแทกจะกินได้เนาะได้มนดีนะ่าแทก,แกทททเกัมีนเพ่อนเอพ่คนทยนวยเตี๋ยวแล้วน่มไดหรอได้าใส่ได้เนาะ

เจ้าเจ้าเก็บเเกไเลยก็ไดี่เอไปมาเลยก็ได้ร้เะกมีพี่น้องถามมาหลายว่าคือพผม้าไม่า่าไปหาหมอกับลูกหลานเพิ่นพาไปเนาะ พาไปแล้วแต่ว่าหมอส่งส่งกั๊บคนส่งกลั๊บคนให้เมือปัวอยู่เพื่อนเมือลังอยู่เพื่อนก็คือว่าแบบง่ายๆก็คือพี่น้องคือแบบหมอคนหมอหับแล้วเนาะแ่นกบ้านเ่าเอื้อมมีนักโลกซาร่าอะไรกับพีเอ็กเอฟหรือว่าเรื่องเรื่องฝั่งไทยพอดีฝั่งอะไรไม่รู้มะเร็งเนาะมะเร็งกินซี่มะเร็งระยะสุดท้ายพี่น้องแน่นกับเป็นคนส่งให้เมือแล้วก็มาปัวมาแล้วเนาะปัวหวานปัวหยาบ้านท่าะพี่น้อง ไม่คนข่ากะเพื่อนกับอยู่น้ำลูกสาวลูกสาวกับแม่ลิงเดี่ยวเพื่อนขอโทษด้วยเพื่นของเพื่อนเพื่อนบ่มีผัวกับเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่แลักกับลูกสาวอีกคนนึงอีกคนนึงสองคนลูกชายลูกสาวมีลูกสองคนไม่หรอกขอโทษเราสองคนลลููกกชาายสวเรากเก่งเนาะปลาที่ทิมแม่ได้ของเรา คือคือทีเพ่นนออยู่นี่ะหมอเพ่นส่งกลับมาแล้วหมอเพนผัวหับแล้วเราผั่หับเพ่นให้เมื่อปัวมลาวมาว่าช่างยาทามาพนแล้วก็ทาอยู่เพ่นหับแล้วเพ่นส่งกลับเลยปัวตามพื้นเมืองเขาเคยปัวนี่แหละคือว่าเจ้าวอากำพ่อเจ็ดได้ก็ยังนีคือว่ามีลูกหลานบอยู่อารัดแม่ เพือชือน่นะว่าชื่งอินต๊อกนางวาพนจักพนบริเตียนชื่อดบละอินต๊กอย่พุ่นลอินตกอินต๊กหักจักยูไซกับบ่จักจกยูสารัดจักู่าหลัได้เนาะแมนนามสกุลจังได๋แมนนามสกุลจังได๋นามสกุลนันน้มสกุลเม่าว่ามหาราชอินต๊กมหาราชเนาะแต่ว่าเมเา่ิน่ชื่อแล้วก็เฒ่าวม่เฒ่าอ้อเฒทาอ้อบอเ้อ เราซี่วอยู่รถคันเราหูสูรสตรงมีหลายแม่นเราอยู่ใช้กัญญาต่อคันเราหูว่าไม่เท่าออกเลยเราต้องหู<ม>เราหูจับรถ เขาเขาถามเขาคืวเท้กี้เขาเอิญเปท้ากี้เอิญเอิญเชือนะเชืลูกสาวโอ้สีลูกชายโอ้สีลูกชายเราเชือเราเองนสาอเชท้าชอ่องเหมืนบอกวต้องรู้แล้วแรกถนนบอินดอกในพันได้ยินว่าเม็นเท่าอ่องแล้วเราหูจักลดเอาเป็นสาวเราบอกกับเราก็แบบเผื่อเผว่าเราเราเบื่ออยู่นะแมน เด้อเมทัลเด้อเมทัลเมเท่าอ่องเมทัลอ่องเพิ่นโชวอะไรเด้อเพิ่นเป็นวายูไซยูไซกาให้ติดติดต่อมาแน่ส่งข่าวมาแน่ตะกี้เพิ่นเลี้ยงเหลาหนี่เมเท่าอ่องในเลี้ยงเหลาเดี๋ยวนี้หันโชอะไรเนี่ยคันชุดท้ายแล้วตัดว่ายูไซยูไซกาติดต่อมาแน่เดี๋ยวนี้หันถือว่าคันชุดท้ายแล้วไปเพิ่นโชว์ฮะมาเล่นคันชุดท้ายเนาะ เลยยังใไฮหูน้ำหลานทานกระเดยวัตเมทาอันนาสาวเพื่อนนี้มันอยู่ในสภาพได้นะจี่ปีแล้วบไปติดต่อกันโอ้ร้ายปีเติบเลยละปีเตอนปีก่อนเดี๋ยวาันทวาเห็นแหมถ้าถ้าเบิรงคลิปนี้อยู่กะให้จะให้ติดต่อมาเดี๋ยวกคือเป็นทางก็ไปเน่าอ่องเนาะเป็นทางอ่องเพื่อนเพื่นโซและเพื่นโซหนักแล้วโซหนักโซคันโซขายแล้วต่อมาแนี่ต่อมาพอไฮหูข่าวเนาะจะได้อยู่ดีไม่แห้งอยู่บ่ ลูกหลานเพื่อจระทำโย่แต่หน่อยกับเพิ่นนี่แหละเรียกเราค่ะยังหน่อยกับโทรมาแบบได้วิดีโอคอลนอกกันมาเท่ากันยังดีนะเพิ่นกัมีกำลังใจขึ้นมาแน่ตะกี้เพิ่นก็ได้ยุหลานเพิ่นมาฮอตเชนโอนั่งไปพูดคอลกับต่อแฉนมาขอบขอบขอบคุณดีๆก่อนมีใจดีแม่เมย เครื่องของที่ซื้อมั่นนะครเป็นเป็นเงืนของแม่เมย์อวยพรในคนนี้ขอบใจเด้ออยู่ดีมีแห้งให้มีอายุมันควันยืนเด้อแม่เมย์เด้อผููใจบุญนะฮะให้โชคให้ลาบให้กว้างให้คลองให้มันให้ยืนให้เป็นโฮมพ่อโฮมไซเด้อที่นี่ต่อไปให้เจริญเจริญทางนาทีนการงานเขาขอบใจอคุณแม่เมย์ไร้รจ้า เราปุูงกับสายมิงกับเป็นสะพานบุญไทยแต่ว่าถือว่าถ้าหากว่ามีผู้ใหญ่ยยเจดีย์ทานใดอยากช่วยเหลือกบับปุ้งกับยินดีจะเป็นน้องเด็กยินดีเป็นสะพานบุญไทยกับคือว่าบุญน,น้ำใจเป็นน้องก็คือเห็นเท้าเห็นน,น้ำกันนี่แหละเป็นเชียงมะเร็งคันสุดท้ายเลยพี่น้องเป็นก่นไปองมอเลยพี่น้องก็ปุูงกับชิวันอย่างไรพี่น้องให้ภาพให้วิดีโอนี่เป็น ภาพใ้พี่น้องเดิมส่นวนการันไ์จะมีแต่น,อน,น,อนั่นเนาะคือจุดประสงค์ก็คืออยากยาก,ก็คิดต่อลาแลออ้วเนาะคิดต่อลาเราแล้วทา,าวายูไซยูไซย่าอย่าในความนึงซื้อซื้อนามสกุลซื้อไม่เท่าออกมหาราชซ,ซื้อนะากา็นาั่งอินตกออมมหาราชอื แต่ผู้หลัดได้เนาะจะยูจานได้ยูไซถ้าว่าเจ้าเจ้าเพิ่งคลิปในยุคก็ให้ให้ติดต่อมาทางบ๊อกกุ้งก็ได้เด้อล่ะบุ๊กถ้าว่าเพิ่อนโชว์ในระยะสุดท้ายแล้วติดต่อมาทำเม่นมาทางบ๊อกกุ้งก็ได้บ๊อกกุ้งชิดติดต่อไปอยากอยากให้วีดีโอก็ให้เห็นกับในแาวให้ส่งลมลังใจให้เพิ่อนนะกังเพิ่นยังโอยโอยอยู่นี่อยากให้เพิ่นเบิ่งตอนที่ฝนยังมีมีลมหายใจเนาะเม่นยังให้เห็นตอนนี้โอ้โหหลังง่อย

เขียนแบบเขียนมาไปลูกเราบ่มีเปล่าไหมูกนี่ม่มีนี่นี่เหือดอขันนี่ถูกเหือดอขันอะถูกมันถูกผูยอเมริกาเจ้าเอามาเด้อเอามาให้เฮาเฮาจีเออเด็ดขาดมันถ่ายลันถ่ายนี่เดี๋ยวแต่ว่าเอาเป็นคลิปหนาได้พี่น้องคลิปนี้มันจไฮนาลานี่ไปเอาเดินลาเดินเลยไปเอาแลเลยรูปลูปังหินโพมันรูปรูปผูโพให้เม่า เราเอามาเรามีเทานี้ลงไปพุกแขลนคอยพามไกลไปคอยไปได้ไปพอเหล่เนี่ยเราควรจะเอากลุ่มมีหกเราบ่คนกะชิโต๊กเด็กพี่น้องนี่ก็ฮะกระเซ้าได้ชามิงบะกุ้งก็ได้เขามาเนาะนี่ก็นี่ก็บะกุ้งกะชิได้ขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้ออจิปิทโทรศัพท์ไปก่อนเลย đa thôi, đôi đôi cảm lại, là cho cây cối, hay măng hay nhừ trồng cái này, hay trồng hay làm hết nhang xa thử đôi, đôi. พี่น้องขอลา,อลาไ,ปไปก่อนนะ,นนะพี่น้องด้ยสบายดีจ้าพี่น้อง <laughs>